ใน สายงาน ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงาน ช่างนะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับ หนึ่งในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ย ถ้าเราดูตามประกาศ ในการเตรียมตัวสอบในสายงานนักบริหารงานช่าง เราจะเห็นครับว่า ในประกาศเนี่ย บอกเอาไว้ครับว่า ท่านจะต้องสอบใน ความรู้ความสามารถอยู่สิบด้านครับ จริงๆก็เหมือนกันกับทุกๆตำแหน่งนะก็คือ ถ้าเป็นสายงานช่างเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเป็นสายงานของหัวหน้าฝ่ายเนี่ย ก็จะบอกว่าสอบอยู่อยู่สิบเรื่อง แล้วก็ หลายท่านครับ เข้าใจว่าไม่มีข้อกฎหมายในการออกข้อสอบ แต่ท่านทำความเข้าใจแบบนี้ครับว่า หัวข้อกฎหมายเนี่ยเขาจะอยู่ในหัวข้อที่เก้าครับ ความรู้ที่เกี่ยวกับการบริหารราชการ นอกจากอยู่ในข้อที่เก้าแล้วนะครับข้อกฎหมายเนี่ยจะอยู่ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบ เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าในหัวข้อที่เก้าที่เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับ การบริหารราชการเนี่ย ในการบริหารราชการ ในการทำงาน เราจะมีความรู้ไปใช้ในการบริหารราชการได้ เมื่อเรา มีความเข้าใจในกฎหมาย ในการจัดตั้ง ของท้องถิ่นที่ท่านสังกัดอยู่ ท่านจะสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานช่าง ท่านต้องรู้กฎหมายในการจัดตั้ง อบต.หรือเทศบาลและก็ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานช่าง ว่า มีความเชื่อมโยงกับ หน้าที่ของท่าน กับงานที่ท่านทำกับการบริหารงานของท่านอย่างไร หลายเรื่องครับ ที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานช่าง ซึ่งในห้องเรียนออนไลน์ผู้ก็จะอธิบายว่า จริงๆแล้วมันขยายความไปเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับ แต่อีกสิ่งที่เราจะต้องมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบ จะพูดถึงเรื่องของความรู้ในลักษณะงานของนักบริหารงานช่างครับ ในรายนี้ต้องขออนุญาตผู้ที่ลงทะเบียนเรียนนะครับ ว่าขอเอามาเผยแพร่สาธารณะ ซึ่งลักษณะงานโดยทั่วไปของสายงานช่างเนี่ย ก็จะเป็นการปฏิบัติงานในลักษณะของการบริหารงานช่างในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่เป็นกองหรือเป็นส่วน หัวหน้าหน่วยงานเทียบเท่ากองหรือส่วน หัวหน้าหน่วยงานที่สูงกว่ากองหรือหัวหน้าหน่วยงานซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารการควบคุม การให้คำปรึกษา และก็ตรวจสอบ งานในด้านงานช่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างโยธา งานช่างไฟฟ้า งานช่างแสงสว่างสาธารณะ งานสวนสาธารณะ งานช่างก่อสร้างงานช่างสำรวจ งานช่างรังวัดงานช่างเขียนแบบ งานช่างเทคนิค ช่างโลหะ งานช่างเครื่องยนต์เครื่องจักรกล นอกจากนี้ครับยังต้องวางแผนออกแบบแล้วก็ควบคุม งานสถาปัตย์งานวิศวกรรมและก็งานต่างๆที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะครับจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพช่าง วิชาการทางวิศวกรรมทางด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็ ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง ในสายงานช่างในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายเนี่ย ลักษณะงาน ที่ท่านปฏิบัติ เริ่มต้นแบบนี้ครับว่า ในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบ ในสายงานช่างเนี่ย ท่านจะปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าหน่วยงานในระดับกองหรือว่าหัวหน้าฝ่าย ที่มีลักษณะงานที่เกี่ยวกับการวางแผนการบริหารจัดการการจัดระบบงานการ อำนวยการ การสั่งราชการ การมอบหมาย การกำกับแนะนำตรวจสอบการประเมินผล การตัดสินใจการแก้ไขปัญหาในงานงานช่างและก็งานของหน่วยงานที่ที่รับผิดชอบ ซึ่งลักษณะงาน มีหน้าที่ความรับผิดชอบและคุณภาพของงานสูงมาก และก็ ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายโดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติอยู่สี่ลักษณะงาน พี่จะพูดถึงสี่ลักษณะงานในภาพรวมให้นะครับว่าหนึ่งท่านต้องมี ลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการเรื่องของแผนงาน ท่านจะต้อง ร่วมวางแผนเมื่อวางแผนแล้วเนี่ย ต้องติดตามว่าแผนของท่านเนี่ย การทำงานของท่านเป็นไปตามเป็นเป็นไปตามแผนหรือเปล่า นะครับ นอกจากนี้ครับ ต้องมีลักษณะงานในเรื่องของการบริหารครับ จัดระบบงานมอบหมายงานอนุมัติติดต่อประสานชี้แจงข้อเท็จจริง ในด้านที่สามครับ ท่านจะต้องบริหารงานทรัพยากรบุคคลครับ จัดระบบงานอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจ เพื่อให้ปฏิบัติการปฏิบัติการนั้นเกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า ติดตามประเมินผลของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา ให้คำปรึกษาแนะนำนี่ด้านการการบริหารทรัพยากรบุคคล แล้วก็ในด้านที่สี่ ท่านจะต้องมี ลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ ทำอะไรผอ.กองช่างอ่าหัวหน้าฝ่ายช่าง หัวหน้าฝ่ายช่างนะครับต้องวางแผนในการใช้ทรัพยากร แล้วก็งบประมาณของหน่วยงาน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายกับพันธกิจแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของ ขององค์กร แล้วก็ติดตามตรวจสอบการใช้ทรัพยากรและงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดความคุ้มค่าแล้วก็เป็นเป้าให้เป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องมาขยายความครับว่าความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ย ท่านต้องมาดูว่าท่านเกี่ยวข้องกับกับภารกิจใดกับงานไหนกับกฎหมายไหนกับหน้าที่ใดบ้าง ในการสอบในรอบนี้นะครับ เพื่อขยายความให้นิดนึงครับว่า ถ้าหากเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือการเลือกประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นโคกหนองนา ในเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในเรื่องของ แผนพัฒนาท้องถิ่น ในเรื่องของแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อยู่ในหัวข้อที่สองนี้ การติดตามการประเมินผล การจัดการองค์กร การบริหารความเสี่ยงการพัฒนาบุคลากร สถานการณ์ภายนอก และก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ ในเรื่องของนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบัน อยู่ในหัวข้อนี้ ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือเทคโนโลยีสำหรับผู้บริหาร อยู่ในหัวข้อนี้ แต่หัวข้อที่มี ข้อกฎหมายที่ซ่อนอยู่จำนวนมากเนี่ยก็คือเรื่องนี้นะครับ หนึ่งกฎหมายจัดตั้งท่านต้องรู้ครับสองกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐที่เป็นกฎหมายพื้นฐาน ทั้งหมดเลยครับวิปกครองพรบละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ข้อมูลข่าวสาร นี่งานสารบัญ พวกนี้คือท่านต้องรู้ที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการ นี่นะครับต้องบอกว่า ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าท่าน ไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้ เราเรียกว่าปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เนี่ย ในเวลาที่เหลืออยู่ค่อนข้างที่จำกัด หนึ่งทางเลือกครับที่ท่านสามารถที่จะเลือกที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะให้ท่านไปบรรลุในสิ่งที่ต้องการได้เนี่ยก็คือการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ สะดวกประหยัด เรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดวันเวลา ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนได้ด้วยการ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป นอกจากท่านจะ ได้ เรียนรู้ ใน เนื้อหา ที่จะใช้ในการออกข้อสอบในรอบนี้แล้ว ท่านยังไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในหัวหน้าฝ่ายด้วยกันเนี่ยในกลุ่มไลน์นี้นะครับ เพราะพี่วุฒิและเพื่อนเชื่อว่าการเรียนรู้ออนไลน์จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่ชวนเพื่อนพ้องน้องพี่เรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ